สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้ นะฮะ ออกกำลังกายอีกหนึ่งวันนะครับเมื่อวาน ใส่เสื้อรีดน้ำหนักนะครับวันนี้ สบายๆนะครับ เสื้อออกกำลังกายเสื้อกล้าม ครับ วันนี้มีตัวรัดเอวด้วยนะครับ รีดเหงื่อทางพุงนิดนึง ครับ ตอนนี้ก็ 10 นาทีแล้วนะครับ จากที่เราเดิน ต่อไปเราจะ มีการจ็อกกิ้งเบาๆนะครับประมาณ3นาที ถึง4นาที5นาทีนะ อยู่ที่ ความพร้อมของร่างกายนะครับ ครับ สู้ๆครับ20 โล1 เดือน